ญาญ่า อุรัสยาสู่เส้นทางงานระดับอินเตอร์ แฟชั่น ภาพยนตร์ รายการทีวี เธอคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ ผลงานแต่ละชิ้นได้มาเพราะเธอคือนางเอกอันดับหนึ่ง จริงหรือเปล่า They Say That จะเล่าให้ฟังค่ะ อุรัสยา สุเปอร์บัน หรือญาญ่า นางเอกลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย สามสิบสอง ปี ขึ้นแทนเป็นนางเอกสุดฮอตที่แจ้งเกิดจากละครเรื่องดวงใจอัคนี ในวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี และได้สะสมฝีไม้ลายมือจนขึ้นเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งแห่งยุคทีวีดิจิตอล ตลอด สิบแปด ปีในวงการบันเทิง เธอได้ฝากผลงานการแสดงละครมาแล้วมากกว่า สามสิบ เรื่อง ชื่อเสียงและความฮอตของญาญ่ายังครองตำแหน่งเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ตั้งแต่หัวจรดเท้า ในช่วงที่พีคที่สุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เธอร่วมงานกับแบรนด์สินค้าชั้นนำถึง สามสิบ แบรนด์ จนแวดวงสื่อนั้นยกให้เธอเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ ตอกย้ำความเป็นนางเอกมหาชนตัวจริง Born to be an actress แต่ยัง born to be a star ญาญ่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ เพราะว่านอกจากความสวยที่พ่อแม่ให้มาตั้งแต่เกิดแล้ว ก็ยังมีความเป็นสตาร์ที่ติดตัวมาด้วย ไม่ได้มีดีแค่ความสวยแต่พ่วงมาด้วยความสามารถแบบรอบด้าน ร้องเต้นเล่นละคร และอย่างที่เธอเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ ในช่วงหนึ่งของรายการไทยรัฐทอล์กว่าเธอนั้นมีความหลงใหลในการแสดง และก็มีความสุขเมื่ออยู่หน้ากล้อง ฝันเล็กๆของเธออย่างหนึ่งคือการไปโลดแล่นในวงการฮอลลีวูดสักครั้งนั่นเองค่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่าฝันนั้นจะไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะค่ะ ภาพยนตร์ Home Sweet Home Rebirth ก้าวแรกเส้นทางฮอลลีวูดของญาญ่า นี่คือบทบาทใหม่ในฐานะนักแสดงระดับฮอลลีวูดของเธอค่ะ ญาญ่าร่วมงานเรื่องนี้ในฐานะนักแสดงนำ โอกาสใหญ่ครั้งนี้เธอได้ร่วมงานกับนักแสดงฮอลลีวูดอย่างวิลเลียม โมสลีย์ นักแสดงชาวอังกฤษชื่อดัง มิเคเล่ มอโรเน่ พระเอกสุดฮอตจากอิตาลี และอเล็กซานเดอร์ลี อดีตบอยกรุ๊ปวงยูคิสจากเกาหลีด้วยค่ะ เรียกได้ว่าแค่เริ่มนี้ก็เลิศแบบสุดๆแล้วล่ะค่ะ แม้หนังเรื่องนี้ของญาญ่าจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเส้นทางนักแสดงฮอลลีวูดแบบเต็มตัว แต่ถึงจะยากแต่ขึ้นชื่อว่าอุรัสยาไม่มีวันยอมแพ้ค่ะ ซึ่งญาญ่าเล่าความลับที่น้อยคนจะรู้ให้กับ They Say That ฟัง ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาตัวเธอนั้นไม่เคยทิ้งความฝันกับเส้นทางแสดงฮอลลีวูด ถ้ามีโอกาสก็พร้อมจะวิ่งเข้าใส่เสมอค่ะ นางเอกไทยเบอร์หนึ่งกับการแคสงานฮอลลีวูดเป็นอย่างไร ญาญ่าบอกกับ They Say That นะคะว่าสิ่งที่ทำตลอดนั่นก็คือการส่ง Face Test หรือว่าการถ่ายภาพวิดีโอแบบ close up ค่ะ ซึ่งจะเป็นการให้ทดสอบพูดบทสั้นๆ แสดงอารมณ์ทั้งยิ้ม เศร้า เหงา หรือว่าโกรธค่ะ เพื่อให้ทีมผู้กำกับหรือว่า Casting Director นั้นมีการพิจารณาว่าใบหน้าของนักแสดงเหมาะกับบทบาทหรือว่าคาแรคเตอร์นั้นๆ หรือเปล่า ซึ่งญาญ่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แบบสุดๆเลยนะคะ ทุกครั้งที่มีโอกาสก็จะส่ง Face Test ไปแคสงานหนังที่ต่างประเทศอยู่เสมอค่ะ แม้ว่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นนางเอกดังของเมืองไทยก็ใช่ว่าเธอจะผ่านฉลุยตลอดนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังด้วยค่ะ หรือแม้บางเรื่องเนี่ยอาจจะสมหวังเข้าตาผู้กำกับ แต่ว่าญาญ่าก็จำใจต้อง say goodbye ค่ะ เพราะว่าคิวงานไม่ลงตัวจนต้องทิ้งโอกาสนั้นไปค่ะความสวยและความฮอตของญาญ่าไม่เพียงแค่พาเธอไปสู่เส้นทางอินเตอร์ทางการแสดงเท่านั้นค่ะ แต่ว่าความ beauty luxury ของญาญ่ายังคงเตะตาแวดวงแฟชั่นระดับโลก แล้วก็ได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังแบรนด์หรูแบบจึ้งอีกด้วยล่ะค่ะญาญ่า X หลุยส์วิกตอง เจ้าตัวได้ถูกแต่งตั้งให้เป็น Friends of the House ของแบรนด์หลุยส์วิกตองเมื่อปี สอ องพันสิบเจ็ด ค่ะ ด้วยภาพลักษณ์ที่ตรงกับแบรนด์เพื่อร่วมโปรโมทแคมเปญแล้วก็อีเวนต์ของแบรนด์ รวมไปถึงได้ก้าวขึ้นมาเป็น House Ambassador หรือว่าตัวแทนแบรนด์หลุยส์วิกตองในปี สองพันยี่สิบสาม ตอกย้ำว่าชื่อเสียงของญาญ่ามีส่วนสำคัญในการสร้างมูลค่าให้กับแบรนด์ได้เป็นอย่างดี การปรากฏตัวของญาญ่าในเทศกาลแฟชั่นของแบรนด์แต่ละครั้งนะคะ บอกเลยว่าไวรัลได้ตลอดเลยค่ะ รวมไปถึงล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ชื่อเสียงของญาญ่าก็ได้รับความสนใจจากชาวโลกอีกครั้งกับการร่วมเฟรมกับลิซ่า แบล็คพิงค์ เรียกได้ว่าเป็นภาพของสองสาวไทยในฐานะ House Ambassador ของ Louis Vuitton Collection Spring and Summer สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าความสวยของสาวไทยไม่แพ้ใครเลยจริงๆ อีกหนึ่งบทบาทในระดับอินเตอร์ที่ญาญ่าทำหน้าที่ได้สมศักดิ์ศรีนางเอกชั้นนำจากประเทศไทย นั่นก็คือการนั่งแท่นเป็น mentor ในรายการช่วงเอเชียซีซั่นสองค่ะ รายการ Survival ที่ค้นหาบอยกรุ๊ประดับอินเตอร์ บอกเลยว่าผลงานชิ้นนี้ยิ่งทำให้เห็นความสวยแบบครบเครื่องของญาญ่าไปอีกขั้นค่ะ ร้องเต้นเล่นโค้ชแบบสมมงเลยทีเดียว โดยเฉพาะในโชว์ไฮไลท์ที่ญาญ่าเขาเลือกมาโชว์ในฐานะ mentor บอกเลยว่าได้โชว์ทั้ง charisma ความสามารถงานนี้ไม่ใช่แค่เด็กฝึกในรายการที่ยังอึ้งนะคะ แต่ว่าคนทั่วโลกที่ได้ชมก็ยกนิ้วชื่นชมนางเอกจากประเทศไทยคนนี้กันแบบเพียบเลยทีเดียวค่ะ ผลงานทุกชิ้นพิสูจน์ชัดจริงๆค่ะว่ากว่าญาญ่าจะก้าวมาเป็นนางเอกระดับ A-list ของวงการบันเทิงไทยนั้นต้องใช้วินัยและก็ความสามารถมากแค่ไหน และเพื่อจะก้าวขึ้นไปอีกขั้นในระดับอินเตอร์ ญาญ่าก็ยังคงใช้วินัยและความสามารถนำทางเช่นเดียวกัน ว่าเธอนั้นเหมาะสมจริงๆ ที่จะเป็นสตาร์ไทยที่พร้อมไปเปล่งประกายในระดับโลกค่ะ